วันนี้ผมจะมาตกปลาด้วยเบ็ดระบบมอเตอร์ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า
โอ้ อุ้ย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  อุ้ยไอ้ขี้ไอ้ขี้ ไอ้ขี้ไอ้ขี้อุ้ย อุ้ยมันมุดหนี ได้ยินไหม
เออ
เฮ้ย เสียงตัวใหญ่เหรอ
ไม่เหนื่อยมั้ง
เสียงแบบว่า โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ในคลิปที่แล้วผมบอกไว้ว่าถ้ายอดวิวถึง 30,000 ผมจะเอาเบ็ดระบบมอเตอร์ตัวนี้ไปออกหมายแต่ตอนนี้มันก็ถึงแล้วทุกคน แต่เราจะเอาไปลองออกหมายกันทุกคนเดี๋ยวเหยื่อเนี่ยผมจะใช้เป็นหางหมุนแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเป็นกบไม้เป็นกบคิ้วนั่นเองไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปลองแถวๆบ้านก่อนนะทุกคนนี่สระส่วนตัว50 ล้านไปดูกันว่าปลาจะกินหรือเปล่า Let's go ไป ใส่ดีๆอ่ะ ไปลุย โอ้มีน้ำตกด้วยว่ะทุกคนดูดิโอ้ my god โคตรเจ๋งเดี๋ยวดูข้างในดิมีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ยมีปลาว่ะ เฮ้ย ปลาดุกยักษ์อเมซอน ดูดิคุณมันจะกินปะวะ ลองฮะ โอ้มันใหญ่เกินไง <laughs> เหยื่อของเรามันใหญ่เกินไงทุกคนมันไม่กล้ากิน <laughs> นี่ถ้าเป็นไอช่อนหรือเป็นชะโดนี่น่าจะงับเรียบร้อยนะครับมันต้องใช้ความสามารถในการตีเบ็ดนะครับ
โอ้
โว้วโว้วโว้ว นี่ต้องใช้เซนส์ในการตีนะครับความสามารถตีเบ็ดแบบดิจิตอล
แรงโดนโทษให้มัน
โอ้โหโว้โว้โว้ มาว่ะ
ถือว่าดี
ค่อนข้างตียากนะหมายแบบนี้เราต้องไปหาหมายโล่งๆนะไม่งั้นแล้วมันจะเข้าเฟืองแบบนี้โอ้ยตายเถอะพระเจ้าโอ้โอ โอ้โห มุนอาญาเลยหมายเลยก็เอาเรื่องเลยทุกคนเดี๋ยวทุกคนแกเรียบร้อยเมื่อกี้มันเข้าเฟืองนะครับเดี๋ยวเก็บสายดู โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้คือเราต้องเดินทางไปเอาเหยื่ออีกหลังนึงนะทุกคนเราจะใช้เป็นกบคิ้วนะฮะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า action มันจะออกมายังไงแต่ว่าเวลาตีเนี่ยผมจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าแบบไปดึงแบบแรงเลยไม่ได้นะเพราะว่าเหยื่อต่อไปเนี่ยมันจะมีตะขอนะทุกคนคือมันเป็นเหยื่อล่อปลาชะโดไปเดี๋ยวไปดูกันทุกคนว่าจะ work หรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อตัวนี้ด้วย โอเคไป let's go
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better Hold your the day I die.
<laughs> กลิ่นอะไรวะ <laughs> กลิ่นหอม นี่ กบคิ้ว อ่ะถือไว้แต่ก็
เอาไปแค่กบเหรอ
ใช่ เอาไปแค่ตัวนี้พอละเอาตัวนี้ไปด้วยไหม PR 100ไหม ฮะ ลอง PR 100ไหมโอ้ PR 100ฮะ ลองดิ ไม่ได้ตีนานเลย ไม่ดีกว่าเรามาใช้คันนี้นะเดี๋ยวทริปนี้คือเราจะใช้เบ็ดไฟฟ้า นะฮะแล้วก็เดี๋ยวใช้เหยื่อตัวนี้ด้วย ไปดูกันนะครับว่ามันจะออก action หรือเปล่านะครับสำหรับกบคิ้วกับเบ็ดระบบมอเตอร์ไปเดี๋ยวไปลุยหมายกันเลย let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงหมายแรกแล้วนะเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าจะมีตัวจิบด้วยขอบนี้เลยทุกคน oh my gosh อุ้ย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 ไอ้ขี้ไอ้ขี้ ไอ้ขี้ไอ้ขี้อุ้ยอุ้ยมันมุดหนี ได้ยินไหม
เออ
เฮ้ย เสียงตัวใหญ่เหรอ
ใช่มั้ง
เสียงแบบว่า เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ fuck fuck ไหน
ลงแล้ว
เอาเหรอ
เออ อันนั้นอะไรอะเมื่อกี้
ปลาผุด
เหรอ เมื่อกี้มันขึ้น
ลองตีดิว่ามันจะกินหรือเปล่า
ว้าเมื่อกี้มันตัวน้อย
โอ้ my gosh เราเจอ
มันก็เป็นตัวเหี้ยดิ
น้องอาจจะเป็นมิตรกับเราก็ได้นะครับ ลองล่อ
ว้าย
โอ้
อืมของ
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้กัดไหมไม่น่ากัดนะ
ไม่ไม่ไม่
คนฟู่ว่ะสายมันฟู่นะครับมันชอบฟู่เวลาเราตีเบ็ดไปอ่ะมันแก้ไขตรงเนี้ย
ถ้าเกิดว่ามันกัดจริงๆคุณจะดึงยังไง
มือเลยมือแล้วสาวเอาสาวเลยไปเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าทุกคนตรงนี้น่าจะไม่มีตัวแล้ว มันจะแตกครับน่าจะมีแต่ตัวเหี้ย อุ้ยทุกคน เราเจอไก่ป่าว่ะ เฮ้ยที่นี่มีไก่ป่าเฉยเลย <laughs> ไก่ป่าว่ะ โอ้ my gosh ดูดิโอ้โหเป็นฝูงเลย
เพราะ
ไก่ป่า
ทิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่นี่วิธีการตีนะครับผม
พันกับหญ้าปะน่ะ
ดูไว้นะครับ ไม่พันไม่พัน ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ครับ โอ้ย <laughs> ยังติดปลายหญ้าน้ำหอกอะไรวะโอ้
คุณ
โหยังวะไปเราไปใกล้ๆน้ำไหวไหม work โอ้ let's go
อืม
อุ้ยยังไม่มีตัวยังไม่มีตัว
เบ็ดที่หัก
ต้องช่วยกันนะครับที่การตีเลยต้องใช้2คนในการตีต่อ1ครั้งดูว่ามันจะตียังไงดูฮะ จับไว้นะ โอ้แต่กระตุกทำไม
เอ้า
<laughs>
อะไรก็ดู
โอ้ fuck เอาอีกแล้วว่ะ
เอาตัวช่วยไหม
ก็ดีนะทุกคนเราไปกันต่อดีกว่า ไปข้างหน้าไป มาดูกันนะครับว่ากบคิ้วเนี่ยมันจะสามารถออก action ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะต้องระมัดระวังนิดนึงทุกคน safety ก็ไม่ได้เอามาด้วย
ผมก็ต้องอยู่ข้างหลังคุณ
อ่ะ
แบบระมัดระวัง
ใช่เอาเราทดสอบกันก่อนดีกว่าว่า action มันจะออกไหม
ว้าว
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 ว้าวว้าวครั้งแรกก็ฟูเลยฮะว้าวมันเอายอดหญ้ามาไม่ใช่เลย ได้อยู่เอ้า ดูครับ โอ้ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่แต่ว่า <laughs> ไม่ได้แบบพอไม่ได้สับแบบแรงขนาดนั้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะผมไม่กล้าแบบดึงมาเร็วนะมันอันตรายไม่ใช่อะไรเราจะคุมมันไม่อยู่อะเวลานั้นอะ
อุ้ย
โง่กบคิวจับไว้นะฮะตากล้องจับไว้นะครับผม อย่าให้หลุดมือนะ
แล้วถ้าหลุดอ่ะ
หลุดก็ซวยครับผม <laughs> ไปทั้งเบ็ดเลยนะไปทั้งอันเลย
ถ้าอยากได้ก็ดำมา
อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ action อะไรอ่ะ ว่าวันนี้ไม่น่าจะได้ปลาหรอก <laughs> ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ปลาก็ถือว่ามาลอง test เบ็ดแล้วก็ action แล้วกันสำหรับกบคิ้วนะครับว่ามันสามารถตีได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะออก action หรือเปล่านะครับตากล้องช่วยหน่อยเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือปัญหาหลักๆก็คือเรารู้แล้วว่ามันจะฟู่เก่งนะครับเพราะว่ามันมีหญ้าเยอะ <laughs> เวลาตีเนี่ยเราต้องก่อออกมานะครับเราจะยืนตีแบบตรงๆไม่ได้นะเพราะว่ามันจะตีไม่ออก
งั้นปัญหาที่ต้องแก้ก็คือหายา
ใช่ ซื้อเบ็ดดีๆมาตกซะ อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย คือทำเป็นปัญญาอ่อนวะ <laughs> จับไว้นะครับตากล้องผมจะโยนนะ
หืม
โอ้โห ติด
อีกรอบอ่ะ
น้ำดิลงน้ำดิ
ลงน้ำน่าจะได้ โอเคกว่า
โอ้ action action โอ้มันยังจะอยากติดอยู่เนาะเอ้า เนี่ย ใช้ระบบสองเว้ยระบบมือระบบมือ
สอง แล้วทำไมมันอยู่อย่าง
<laughs> โอ้ช่างแม่งแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการออกหมายของเรานะครับแบบมันฟู่มาก ว้าวนี่เป็นไงเป็นไงที่อันตรายโคตรหล่ออันตรายโคตรเจ๋งพอกันที